คันนี้นะครับรับเงินกลับบ้านไปเลย 20,000 บาท ภาษีพรบเราก็ทำให้ฟรีทั้งหมดนะครับยังมี warranty ศูนย์อยู่ด้วย กราบสวัสดีครับพบกับผมจูเนียร์สมโภชคาร์เซ็นเตอร์นะครับและวันนี้นะครับผมมาต่อเนื่องเลยครับรถเข้ามาเยอะมากคันนี้นะครับผมไม่พูดเยอะนะครับคันนี้ปี 2020 ปีนี้ปี 23 นะครับปี 2020 ไมล์ 27,000หยุดก่อนคันนี้คือ Toyota Yaris Ativ 1.2 นะครับตัวนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าปี 2020 ไมล์ 27,000 และที่สำคัญเลยคันนี้รอบคัน 99% ที่อีก 1% นั่นคือคราบยังขัดอยู่นะครับที่สำคัญเลยคันนี้นะครับมาพร้อมล้อแม็กนะครับผมล้อแม็กขอบ 15 มาแม็กโรงงานเลยแม็กเดิมโรงงานยางดันลอปใหม่เอี่ยมนะครับผมและภายในมาดูครับว่าภายในเป็นยังไงไปดูภายในกันสำหรับภายในนะครับเราทำการสปาให้เรียบร้อยแล้วนะครับห่อหุ้มเบาะให้เรียบร้อยซักพรมซักเบาะไม่ว่าจะเป็นรถปี 20 เราก็ต้องทำความสะอาดให้ทุกคันนะครับและที่สำคัญเลยคันนี้นะครับภาษีพรบเราก็ทำให้ฟรีทั้งหมดนะครับยังมี warranty ศูนย์อยู่ด้วยที่สำคัญเลยนะครับข้อนี้สำคัญมากๆและก็ตอนนี้เราขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยแล้วระบบไฟไม่มีปัญหาแน่นอนรถแค่ 2 ปีนะครับปีนี้ปี 23 นะครับผมและบอกไปก่อนว่าคันนี้มีคันเดียวนะครับผมที่ใหม่เอี่ยมอย่างนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจอย่าลืมนะครับสมโภชคาร์เซ็นเตอร์สาขานครราชสีมารถที่สวยที่สุดในโลกและก็คุณภาพที่ดีที่สุดในโลกนะครับผมสำหรับวันนี้ใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างพร้อมคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับคันนี้นะครับรับเงินกลับบ้านไปเลย 20,000 บาทนะครับผมและที่สำคัญเลยจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถถึงหน้าบ้านอย่าลืมมาเจอกันนะครับสมโภชคาร์เซ็นเตอร์โคราชบ๊ายบาย